รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เรียกว่ามีวันสำคัญนะที่ทุกท่านนี่รู้จักกันดีเลย วันแรกก็คือวันตรุษจีนนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาเลยนะครับ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่นะเป็นความเชื่อของชาวจีน ว่ามันจะเปลี่ยนปีแล้วดวงจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ และก็มีวันวาเลนไทน์อีกวันหนึ่งนะ สิบสี่ กุมภาที่รู้กันทั้งโลกเลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในทางโหราศาสตร์เนี่ย ก็จะมีการปรับเปลี่ยนของดวงดาวนะครับ มีการย้ายราศี แล้วก็มีการเดินหน้าจากดาวบางดวงที่พักองศา คำว่าพักองศาก็คือการเดินถอยหลังนะครับ หรืออ่อนกำลังลงอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการเดินหน้าแล้วก็มีการย้ายราศีกัน เวลาย้ายราศีแล้วมีดาวอยู่สองดวงนะครับ ที่ได้ตำแหน่งเป็นคุณภาพมากๆเลยนะ ดาวที่มีคุณภาพก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะมีการย้ายราศีนะครับ พอย้ายราศีแล้วเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะ คำว่าเทวีโชคเนี่ยเรียกว่า เป็นโชคที่มาง่ายๆแบบน้องๆแบบราชาโชคเลยนะ เป็นโชคแบบพระราชาพระราชินีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นโชคแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์นะ เป็นตัวแทนของดนตรีศิลปะ เป็นตัวแทนของความรัก ฉะนั้นเมื่อดาวได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ย ในเรื่องที่ผมพูดไปหัวข้อสามเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โภคทรัพย์ การเงิน ความรักนะครับ จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ เป็นเทวีโชคนะครับ เสร็จแล้วมีดาวอีกดวงหนึ่งดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารจะย้ายราศีนะ มีตำแหน่งเป็นมหาอุด คำว่ามหาอุดเนี่ยเรียกว่ามากนะ โอ อาร์ นะ บริบูรณ์เต็มเปี่ยมอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นพอดาวสองดวงนี้มีตำแหน่งที่มีคุณภาพมากนะก็จะมีผลแต่ละลัคนาเลยและมีดาวอีกดวงหนึ่งที่น่าสนใจคือดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีแล้วไปร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรนะดาวพฤหัสลอยอยู่แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เข้าไปตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ตรงเนี้ยไปร่วมกันเป็นคู่มิตรช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละลัคนานะแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตกรกฎกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะครับและมีอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่มาเล็งดวงชะตาอยู่เนี่ยเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยมีเรื่องให้คิดกังวล นะคือบางคนไม่ได้มีอะไรก็กังวลบางคนกังวลเรื่องสุขภาพตัวเองบางคนกังวลเรื่องงานบางคนกังวลเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวบางคนกังวลเรื่องเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอิทธิพลมันจะเป็นเช่นนี้นะครับแต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปนะไอ้เรื่องที่กังวลเนี่ยมันจะคลี่คลาย นะบางคนไอ้คำว่าคลี่คลายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่อง ร้ายแต่มันจบสิ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันคลายมันคลายมันไม่ต้องรอคอยมันไม่ต้องดิ้นรนนะครับฉะนั้น แต่มันเป็นทิศทางไปที่ดีแน่นอนนะ ตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยจะมีความผ่อนคลายจากเรื่องที่กังวลอย่างเงี้ยนะครับ การเงินนะครับเรียกว่ามีโอกาสได้เงินมากมายสิ่งที่ได้ลงทุนไว้สิ่งที่วางแผนไว้จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับใครเคยซื้อประกันชีวิตนะมันอาจจะได้เงินประกันชีวิตตอบแทนคือถึงรอบพอดีเคยไหมที่บอกว่าซื้อสิบปีแล้วได้เงินคืนเออมันจะได้อย่างนี้หรือบางคนนะอาจจะเป็นแบบ ทุกขลาภก็ได้คือสมมุติรถชนขาหัก แล้วได้เงินตอบแทนมาอะไรเงี้ยนะได้เงินค่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือเรียกว่าเป็นทุกขลาภอย่างเงี้ยนะได้ผลตอบแทนมาจากการสูญเสียบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ในเดือนนี้นะครับหรือเงินที่ไปทำบุญนะแล้วไปรู้จักใครในที่ทำบุญนะไปช่วยเหลือคนแล้วได้ความต่อเนื่องความสัมพันธ์ไปช่วยเหลือเรื่องงานกันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่มันจะได้เงินมาหลายหลายทิศทางแบบหลายแบบนะแต่ที่เน้นไปเลยก็อาจจะมีการสูญเสียก่อนแล้วได้เงินกลับมาอย่างเงี้ยนะครับหรือเราขายบางอย่างและเราได้เงินเป็นก้อนอย่างเงี้ยเราขายทองของเราแล้วเราได้เงินก้อนกลับมาอย่างนั้นก็คือเราเราสูญเสียบางอย่างได้บางอย่างนะครับได้เบี้ยประกันได้อย่างเงี้ยนะรวมไปถึงโชคลาภนะท่านมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคด้วยนะและในปีนี้นะครับ สองห้าหกห้า นี้ ผมจะพา ทุกท่านนะครับใครที่สนใจอยากจะเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองอย่างที่ผมบอกไปแล้วในไลฟ์สดนะครับว่าปีนี้เป็นปีพญานาคส่งกำลังและต้องเป็นตระกูลกันหาโคตมะทรัพย์จะอยู่ในดินใครสนใจที่อยากจะไปเปิดคลังมหาสมบัติของตัวเองผมจะพาไปนะครับสักการะบูชาพญานาคเก้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าที่นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะไปนะผมจะบอกพิเศษเลยจุดนี้ต้องทำยังไงที่ไหนนะครับยังไงวันเวลาไหนที่มันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ใครอยากจะไปกับผมเดินทางไปเปิดคลังมหาสมบัติกับผมรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยผมจะเช็คจำนวนก่อนนะครับเพราะว่าผมจะพาขึ้นถ้ำนาคาไปภูลังกานะไปดินแดนพญานาคสามพิภพนะพิภพสวรรค์พิภพปฏิพีพิภพบาดาลอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีโอ้รายละเอียดเยอะมากใครสนใจอยากไปเปิดคลังมหาสมบัตินะติดต่อเข้ามาก่อนนะครับผมจะเช็คจำนวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะผมต้องนับจำนวนเพื่อจองนะครับเพราะเราจะต้องขึ้นภูลังกากันไปถ้ำนาคาผมจะนับจำนวนก่อนแล้วจะจองรายละเอียดเนี่ยจะให้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้สนใจในเรื่องของจำนวนใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาด่วนเลยนะครับที่ ไลน์ at Open Down นะครับหรือติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับบอกว่าอยากไปเปิดคลังมหาสมบัติกับอาจารย์กฤษณะนะครับ การลงทุนนะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยในเดือนนี้ ให้มุ่งเน้นถ้าใครอยากลงทุน ให้ทำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภานะสัปดาห์สุดท้ายนะครับเจ็ดวันสุดท้ายก่อนจะสิ้นเดือนท่านเริ่มลงทุนนะจะเป็นการช้อนซื้อหุ้นช้อนซื้อคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับหรือลงทุนธุรกิจต่างๆจะได้รับการตอบรับที่ดีนะและมีโอกาสทำกำไรการลงทุนในแฟรนไชส์การลงทุนหุ้นส่วนอย่างเงี้ยนะครับจะ ราบรื่นนะไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีความขัดแย้งและจะเป็นทิศทางที่ดีสำเร็จสมปรารถนานะครับให้เลือกลงทุนช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ เรื่องการงานเนี่ยนะครับผมอยากให้ชาวลัคนาสถิตกรกฎมีความมั่นใจตัวเองนะหัวใจอยู่ตรงนี้กำลังจิตกำลังใจของตนเองสติปัญญาของตนเองความรู้ความสามารถที่มีสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เรารู้มานะท่านจงเชื่อมั่นในตัวเองนะใช้ความเชื่อมั่นตัวเองใช้ทักษะของตัวเองไปเจรจาต่อรองนะผมเน้นอย่างนี้เลยนะไปเจรจาต่อรองไปนำเสนอนะใช้ความเชื่อมั่นเหล่านี้นะมันจะทำให้งานราบรื่นนะอย่ามัวลังเลอย่ามัว ไม่มั่นใจตัวเองนะครับตรงนี้มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับใครที่เป็น พนักงานประจำนะพนักงานประจำเนี่ยก็นำเสนอ ต่อยอดนะพูดคุยนะมั่นใจตัวเองคุยกับเพื่อนว่าเออมันควรเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรามีไอเดียแต่เราไม่กล้านำเสนอเนี่ยเราก็บอกเลยเอาอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องนำเสนอกับเจ้านายต้องนำเสนอกับทุกคนนะพนักงานประจำให้ทำอย่างนี้ action เชื่อเชื่อมั่นตัวเองส่วนเจ้าของกิจการนะครับสามารถที่จะแตกแผนกย่อยนะแบ่งแผนกจัดการแผนกเลยนะอะไรที่แผนกมันใหญ่เกินไปแล้วก็ย่อยให้คนนี้ทำหน้าที่โดยเฉพาะคนนี้ทำหน้าที่โดยเฉพาะนะมั่นใจตัวเองจัดการไปเลยเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยบริหารจัดการหรือทำให้เป็นกลุ่มย่อย small group activity เคยทำไหม เอส จี เอ อย่างเงี้ย small group activity ทำให้เกิดกิจกรรมกลุ่มย่อยกิจกรรมกลุ่มย่อยในบริษัทของตัวเองแล้วมันจะเกิดประสิทธิภาพที่ดีมากและเร็วด้วยนะครับ ความรักนะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยนะครับ คนที่มีคู่นะ ให้รักกันสลับกันเอาใจอย่างนี้นะผมเน้นอย่างนี้เลยสลับกันเอาใจนะไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวนะเราต้องรู้ตัวในเดือนนี้เราต้องเออสลับกันเอาใจเขาบ้างนะเรียกร้องความสนใจบ้างนี้สลับไปสลับมานะหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันความรักจะหวานชื่นนะครับคนที่ไม่มีคู่ท่านมีโอกาสพบเจอคนถูกใจนะในงานของเรานี่แหละดีลงานด้วยกันคุยงานด้วยกันเนี่ยแล้วใช้เทคนิคที่ผมบอกสลับกันเอาใจซื้อของไปฝากคนนี้บ้างสมมติเราปรารถนาคนนี้เราก็ action ซื้อนมเย็นไปฝากซื้ออะไรไปฝากอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่รับฝ่ายเดียวนะจะรอเขามาจีบฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เราต้องรอเราต้อง action แล้วเราต้อง จีบเขาก่อนอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสมปรารถนาได้นะครับสุขภาพชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยนะครับสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องไมเกรนนะการคิดมากหรือการเดินทาง ต้องระวังเรื่องสายตาเรื่องแสงที่จะเข้าตาใส่แว่นดำใช้มือถือมากใช้คอมพิวเตอร์มากก็ซื้อแผ่นกรองแสงสีฟ้านะครับมันอาจจะมีตาผ้ามัวมีการปวดหัวไมเกรนนะครับตรงเนี้ยท่านต้องระมัดระวังเอาไว้ในเรื่องของสุขภาพนะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนท่านใดสนใจอยากนำไปเสี่ยงโชคท่านสามารถเสี่ยงโชคได้และผมได้เตรียมรายการเกี่ยวกับโชคลาภไว้ให้แล้วนะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวท่านไปดูในช่อง YouTube ของผมกดที่ playlist เลือกดูได้เลยนะครับตัวเลขนะครับ สาม หก หนึ่ง เก้า แปด ปรับดวงเสริมชะตานะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยอยากให้ทำบุญแบบฉับพลันทันใดนะทำบุญแบบฉับพลันเป็นยังไงเวลาผมพูดงานบุญได้ยินงานบุญใครปุ๊บทำทันทีเลยไม่ต้องคิดนะพอเขาพูดมาเนี่ยมีโครงการไถ่ชีวิตคนท่านโอนก่อนเลยสิบบาทยี่สิบบาทโอนก่อนแล้วค่อยเช็คทีหลังโอเคไหมใครจะทำบุญกฐินใครจะทำบุญท่านโอนก่อนสิบบาทยี่สิบบาทนะแล้วก็เช็คทีหลังนี่เขาเรียกว่าฉับพลันทันใดแล้วอุทิศบุญให้ถูกต้องอุทิศบุญสามห้าแปดนะจะส่งเสริมดวงชะตาให้ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นได้ครับ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ ศุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึก เสริมชะตาตลอดทั้งปี เจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษ จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดวงในแต่ละลัคนา ท่านใดที่ถูกใจนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อยากจะดูอะไรเพิ่มเติม เขียนคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆอะไรไปเนี่ย ท่านจะได้รับชมได้ทันที ใครที่อยากพูดคุยกับผม ผมจะลงลิงก์นะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ชื่อว่ากลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้ ท่านสามารถกดที่ลิงก์และเข้าร่วมกลุ่มได้ทันที เรามาคุยกันได้มาสนทนากันได้นะ สนทนาเรื่องภาพลวงดวงเมืองอะไรผมจะตอบคำถามให้ แต่เรื่องเดียวที่ไม่ตอบคือถ้าถามดวงบอกวันเดือนปีเกิดนี่ดวงเป็นยังไงอะไรผมไม่ได้ตอบเรื่องดวงนะ คือใครอยากจะสนทนาแบบดูดวงอะไรเนี่ย ผมมีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึงเที่ยง ท่านมาลงทะเบียนดูดวงผมดูให้ฟรีได้นะครับ แต่ต้องลงทะเบียนกันด้วยนะ อันนี้ไลฟ์สดนะ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube นะ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เพจเปิดดาวรู้ทันดวง เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยท่านไปติดตามกันได้นะครับ และถ้าใครสนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัตินะ ในเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ ในเรื่องของการฝึกธรรมะบทสวดมนต์เสียงสวด โครงการทำบุญต่างๆ มีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งคือสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะ เวลาผมลงคลิปอะไรไปเกี่ยวกับงานบุญต่างๆ ท่านจะได้ติดตามได้ทันที วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ